ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว pun Chanel วันนี้เรามาอยู่กันใน เอ่อ minigame bedwar นะครับผม อ่า เดี๋ยวนะผมขอสมัครก่อน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
คุณสมัครมันไหม
ทบบี
คุณสมัครเป็นไหม
เป็น
สมัครยังไงอะทับ register แล้วก็ใส่ชื่อคุณ
เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ใส่ password คุณอะที่วันใส่เมื่อวานอะบุญ blah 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 บุญ เขียนไปเลยไม่ต้องเขียนอะไรแล้ว
เหรอ โอเค ทับ นะรีจิ เตอร์ แล้วก็ ปุนซาซาทีวาย แล้วก็ ปุนบลา บลา โอเคครับผม อ่ะโอเคเรียบร้อย ก็ถามว่ามีคนไทยไหม มี ครับ โอเค อ๋อเดี๋ยวต้องเข้าเซิร์ฟก่อน เข้ามินิเกมนะครับผม แต่ตอนนี้มัน คือคนเขาเล่นกันหมดแล้วครับผม แต่ตอนตอนนี้ต้องรอ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนนั้นเลยนะครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราเข้ามาในมินิเกมแล้วนะครับผม โอเค ใช่ไหมทุกคนใช่ไหม อืมเดี๋ยวดูนี่ก่อน ดูรอบแป๊บนึง อ้าว อืม อืม อะไรของมัน โอ้ เอ เฮ้ยมัน skin ของพี่เขามีเวฟคุงอ่ะ โอ้มันเกิดทีมแดงทีมเดียวกับ ผม แต่พี่เขาเป็นอ๋อนั่นนั่นไม่ใช่พี่ตัวจริงหรอครับ ใครใครก็รู้ ผมมันเกิดเป็นทีมแดงหลายรอบไปนะเนี่ย เออก่อนอื่นทำอะไรก่อนนะอ๋อเก็บอีกเก็บอีก เดี๋ยวว่าอีกอ๋อนั่นไง นี่ไง ชื่อ เดี๋ยวก่อนเออต้องต้องเอาชุดเกราะทีมบ้านหนึ่งฮะ โอเคเกราะ ฟึบฟึบฟึบ น่า นี่ อืม แล้วก็ อาวุธ ตอนนี้ผมได้แค่สองอย่างนี้ครับคือไม้กับ คือคือไม้กับดาบไม้ผมงั้นผมจะเอาดาบไม้ครับผม มันเทพกว่าไง โอเค อุ้ยเหล็ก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 ออกมาสามอันแล้วโอ้ เย่ เดี๋ยวแป๊บนึง ดาบมา โอเคเต็มยศครับผม อาจจะ ลืมแรกนั่นว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ลืมแรก ลืมแรกครับผม อืมได้มันหนึ่งแพ็คไปเลย โอเค มันแหลกนะครับปัญหา เอ ไปก่อนนะก่อนดี โอ๊ย อะไรวะนี่ ทำไมมันเป็นอะไรนี่ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม โอเค กลับมากันแล้วนะครับตอนนี้ผม เอ่อฝ่ายตรงนั้นนะครับผม ซึ่งมันเกาะกลางเลยก็ว่าได้ หรือว่าของคนอื่นวะอ๋อไม่ใช่เกาะกลางนะครับผม นี่ ปึ๊บ โอ้โห แค่หันหน้าไปก็เสียวแล้วมีทีมฟ้าอยู่ด้วย ไปเลย เดี๋ยวผมขอแค่รอบเดียวนะครับผม เพราะว่าเวลามันมันไม่ได้มาก โอ้ดูเหมือนว่ามันจะรู้ตัวแล้วครับผม มาเลย เฮือกเฮ้ยอย่าพังเตียงอย่า โอ้ย อ่ะไปละ มันพังเตียงเราอ่ะ โหย แล้วไอ้เพื่อนมันก็ออกไปเฉยเลยนะครับผม ปรากฏว่าเรานะครับถูก เราเอ่อ ถูกพังเตียงเป็นฝ่ายแรกเลย ก็คือทีมแดงนะครับผม โอ้ย จีจี อืมอืม ไม่ไม่ เอ เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อาจจะ สั้นไปหน่อยนะครับผม นะ โอเค ไปแล้วนะครับ